สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้มานั่งกินแตงโม หาผ้าขาวลงเลยไอดายังไม่มากินข้าวเลย ไอด้ามากินข้าวเร็วค่ะ <laughs>
สวัสดีครับพี่น้อง
ครับ
หนูชื่อเอดาครับ
มองพี่น้องด้วยสิคะ
หนูชื่อเอดาครับ
วันนี้จะมา
วันนี้ จะมา แม่จะกินแตงโมเหรอ
เอาเถอะเอามา ใช่ค่ะแม่จะกินแตงโม
แล้วก็เอดาจะกินอันนี้
ไอด้ากินอะไรคะบอกพี่น้องสิคะ
เอดาวันนี้จะมากิน
ต้มยำ
ต้มยำ
ค่ะ
ครับ
ต้มยำเป็ด
ต้มยำเผ็ด
ไม่เอาเล่นไม่เล่นค่ะ เรียกพี่น้องด้วยพี่น้องมากินน้ำกับไอดาด้วยครับ
พี่น้อง มากินเอดากับนะครับ
สดเข้าไปดีมาสดน้ำ ได้ไหม <laughs> เห็นพี่น้องเบิ่งดิ
อันนี้เป็นข้าวครับ
ข้าวเหนียวครับ
ข้าวเหนียวครับ
สดน้ำโกกเลย โอ้เสียงสดไหมดีขึ้นหรือยังบอกพี่น้องสิไม่สบายอ่ะเอามือลงดีๆ
ไม่สบายอีก
ดีขึ้นนิดหน่อยแล้วครับจ้ะ
ดีขึ้นนิดหน่อยเลยครับ
ได้เลิกจากโรงเรียนหิวข้าวมากบอกสิ
ได้จากโรงเรียนหิวข้าวมาก
หิวข้าวมากเลยครับพี่น้อง
หิว ข้าวมากพี่น้องครับ
แซ่บแซ่บบอกพี่น้องเนี่ย พี่น้องครับมันนะ
พี่น้องครับ
มองพี่น้องด้วยสิเวลาพูด โอ้ โอ้ สดดีๆนะลูก พี่น้องครับแซ่บแซ่บมันเนี่ย จำพ่อมันเนี่ยเร็วๆแม่กินอิ่มแล้วแม่กินกับต้มยำเป็ดใส่ เห็ดผึ้งหวานแซ่บแซ่บไอ้ดาเลิกโรงเรียนมากก็เลยหิวข้าวแม่ก็เลย หาให้กิน <laughs> อันนั้นเห็ดลูกกินได้
อันนี้เป็น
ใช่เห็ดค่ะ อร่อยไหมล่ะเห็ดอ่ะ คุยกับพี่น้องด้วยค่ะ
แซ่บๆครับพี่น้องครับ
มาได้ครับ
มาด้วยครับ
กระดาษไม่รู้ คุยกับพี่น้องสิคะ
พี่น้องครับ
วันนี้ไอด้า
อันนี้ วันนี้ไอดาไปมาจากโรงเรียนครับ
เหรอครับ สนุกไหมไปที่โรงเรียนวันนี้ กระดาษเช็ดมือ แสบเป็นแผลอีกแล้วสิ เดี๋ยวต้องทาเลยเดี๋ยวค่อยอาบน้ำแล้วก็ทายาทาโลชั่นเอา เผ็ดเหรอ
เผ็ด
เผ็ดอะไร ขอบคุณครับ
พี่น้องครับ ไอด้า ต้องกินน้ำเพราะว่าเผ็ด
โอ้
มันเป็นเอง
เผ็ดเอง
ใช่
เลิกจากโรงเรียนหิวข้าวแฮงพี่น้องเอ้ยไอดา อยู่โรงเรียนไม่ได้กินอะไรเลยเหรอลูก
ไม่ได้กินอะไร
โอ้ยไม่ใช่หรอกเขาก็มีอาหารให้กิน
กินไม่กินอะไรเลย
ทำไมล่ะคะ อิ่มแล้ว
พี่น้องครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ด้วยนะครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณครับยังไงคะ
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
โอ้ยพูดได้แล้วเก่งเก่งเก่ง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย